ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมาลองเล่นเกม TERRA NIL ฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วง demo ให้ลองทดลองเล่นกันอยู่ในแพลตฟอร์มของ Steam ฮะ ซึ่ง เนื้อเรื่องเบื้องต้นก็เท่าที่ผมรู้ก็เป็นประมาณเกมวางแผนเพื่อฟื้นฟูดาวอันรกร้างให้เป็นพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดฮะ แล้วก็ ทำการเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะเพื่อเอาทรัพยากรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฮะ ก็เป็นเกมแนววางแผน อีกประเภทหนึ่งฮะอีกแนวหนึ่งฮะซึ่ง ผมลองเล่นมาพักหนึ่งแล้วค่อนข้างจะวางแผนยากมากฮะต้องวางแผนดีๆไม่งั้นเราจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้หมดนะต้องบริหารให้ดีๆฮะมาลองดูแล้วกันว่าเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยว่าผมจะเสร็จภารกิจเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากดาวอรกร้างนี้ให้ได้หรือเปล่าฮะซึ่งเกมเปิดตัวเข้ามาก็ นี่ฮะจะอยู่ในพื้นที่รกร้าง เราก็จะ ทำการใส่ไฟฟ้า แล้วก็ ใส่ปั๊มน้ำเพื่อ หล่อเลี้ยงพื้นดินฮะให้มันชุ่มชื้นก่อนนะอันดับแรก การวางไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องแบบวางแผนดีๆฮะไม่งั้น ทรัพยากรเราก็จะหมดไปเรื่อยๆฮะนี่ฮะนี่คือทรัพยากรของเราฮะคือใบไม้ ผมก็จะใส่ปั๊มน้ำ อันดับแรกๆก็ควรจะใส่ ปั๊มน้ำให้มันได้เยอะๆก่อนนะ ก่อนที่เราจะขุดจะเจาะอะไร ตรงนี้ก็ใส่ได้ โอเคฮะไม่สุดฮะ ตรงนี้ได้ไหมเอ้ยวางตรงนี้ปึ๊บปั๊มน้ำตรงนี้น่าจะได้ ได้มานิดเดียว มาฝั่งนี้ ปั๊มน้ำ ตรงนี้โอเค เอาละฮะก็เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว เริ่มใส่ พื้นที่สีเขียวก่อนนะ เอาเป็นติดแม่น้ำให้มันให้ได้มากที่สุด เท่าที่ผมเล่นมาลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะ ค่อนข้างจะต้องบริหารให้ดีๆไม่งั้นทรัพยากรเราหมดนะ ก็ตรงนี้ อันนี้คือ เมื่อกี้เหมือนเป็นตัว เกลี่ยดินนะแล้วก็เราจะได้ใส่หญ้าเข้าไป ผมจะใส่ให้มันเต็มๆเท่าที่จะเต็มได้ โอเคนี่เต็ม มาฝั่งนี้บ้างฮะ ผมว่าต้องใส่หินตรงนี้ อันนี้เป็นแท่งวางหินฮะ แล้วก็ถ้ามีหินแล้วก็เราก็จะใส่ไฟฟ้าได้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ไอตัวเกี่ยดินเนี่ยยังไงมันต้องใช้ไฟฟ้าฮะก็ต้องหาไฟฟ้ามาวาง ไว้ตรงนี้ ผมจะพยายามให้มันลดไม่เยอะฮะ โอเค มา เต็มเต็ม ตรงนี้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ โอเคแล้วก็ใส่หญ้าเข้าไป โอเค ตรงนี้ต้อง มีไฟฟ้าแล้วไม่มีไม่ได้ ไฟฟ้าใส่เข้าไปปั๊มน้ำ ให้น้ำมันเต็มๆ ไฟฟ้าไม่พอฮะ ตรงนี้ต้องใส่ไฟฟ้าอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันที่เราใส่ไปเนี่ยหลังๆเราก็ต้องเก็บให้หมดนะไม่งั้นทรัพยากรเราจะ ไม่พอสร้างยาน มีหญ้า โอเคแล้วก็ ใส่ให้เต็ม มาทางนี้บ้างฮะ ตรงนี้ ไฟฟ้าเข้าไป โอเคแล้วก็ ใส่เต็มเต็ม ใกล้แล้วฮะ 70% ละ 80% นี่ได้มา 80ผมว่าผมต้อง ใส่ อันนี้ เหมือนจะขาด ไฟฟ้าตรงกลางฮะใส่เข้าไป ใส่กังหัน พรวนดิน เอาหญ้าลง 92 96% นะ 98 100โอเคฮะครบ100แล้วก็ จะมี stage ที่2มา อ้าวผิด ค่อนข้างจะวางแผนผิดฮะรอบนี้น่าจะไม่ได้อะไร เดี๋ยวผมต้องเผา ตำป่าก่อน โอเคฮะไม่ได้ฮะเอาใหม่ restage ใหม่ฮะ วางแผนใหม่ เมื่อกี้ผมเน้นไปทางนี้มากเกินไปนะผมว่าไปฝั่งนู้นดีกว่า อันดับแรกก็ทำไฮโดรตรงนี้ก่อนเพิ่มยอด ตรงนี้ก็ได้นะเพิ่มยอด ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องยิงน้ำ ยิงน้ำเฮ้ยเดี๋ยว ผมต้องสร้างไอ้นี่ก่อน ไม่งั้นมันจะแพงขึ้นฮะสร้างตรงนี้ คราวนี้ก็ยิงน้ำฮะ ไม่ต้องยิงก็ได้นี่หว่าตรงนี้มีหินอยู่ ตรงนี้มีหิน แต่ว่าไปไม่สุดไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวใช้ฝนเลี้ยงกันใน stage ที่3โอเค ตรงนี้น่าจะทำป่าได้ละ ป่าไม่น่าจะพอฮะเดี๋ยวเพิ่มต้องเพิ่ม ผมว่าผมยิงน้ำก่อนนะยิงน้ำก่อน กู้อันนี้ก่อน นี่วางแผนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยฮะก็ใส่น้ำตรงนี้ ก็ผมต้องใส่ตัวนี้ใหม่อีก โอเค แล้วก็ใส่ดอกไม้ แล้วก็เผาทิ้งฮะ เพื่อเผาทิ้งเพื่อจะปลูกต้นไม้ฮะ ผมต้องทำทีละ step อ่ะ อันนี้จะเป็น ทำ hydro ฮะ hydro น้ำเยอะๆแล้วก็นี่จะเป็นทุ่งดอกไม้ส่วนข้างล่างนี่เป็นป่า ซึ่งป่าผมว่าแค่นี้น่าจะพอตัวเรียกป่าก็อย่างนี้ตัวนี้ โอ้โหได้มาครึ่งหลอด ก็เกือบเต็มฮะตรงนี้35 30ตรงนี้35โอเคครับป่าเต็มเรียบร้อยแล้วได้ป่าแล้วต่อไปก็ทำไฮโดร นี้ไม่ได้ถ้าตรงนี้ได้ไฮโดร ตรงนี้ได้หรือเปล่าตรงนี้ได้ฮะ ทำ ไฮโดรเต็ม ยังไม่เต็ม ตรงนี้ไม่ได้ น่าจะสร้างเพิ่มครับสร้างเพิ่ม ตรงนี้ต้องมี ไฟฟ้า โอเค เพื่อจะสร้างไฮโดรฮะ แล้วก็เอา ครอบไฮโดรนี่ได้29อีกนิดเดียวไม่พออีกนิดเดียวอันนี้ได้แต่ว่า เสียแต้มอ่ะตรงนี้ได้นี่หว่า โอเคฮะต่อไปก็สวนดอกไม้ สวนดอกไม้ ตรงนี้ไฟฟ้าไม่เข้าอ่ะต้องยิงละ ผมรอบนี้เหลือค่อนข้างเยอะฮะ เหลือทรัพยากรค่อนข้างเยอะ ยิงน้ำตรงนี้ สร้างโรงไฟฟ้า กังหันไฟฟ้าสิไม่ใช่โรงไฟฟ้า แล้วก็ ไอ แปลงดิน โอเคแล้ว ก็ใส่หญ้าเข้าไปฮะอันนี้ ไม่เต็ม ตรงนี้น่าจะได้ผึ้งแล้วฮะผึ้ง ได้มาครึ่งหนึ่งเลย ตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ ต้องยิงอีกแล้วฮะยิงน้ำ เพื่อสร้างโรงไฟฟ้าเอ้ยตรงนี้มีโรงไฟฟ้า ได้ ไม่ครอบอ่ะตรงนี้ครอบ ให้มันครอบให้หมดอ่ะ เพื่อจะเอาผึ้งลง คราวนี้เอาผึ้งใส่ ได้21ไม่น่าจะได้เราใส่นี่ก่อน บวก1ลองใส่ดูฮะ ได้นิดเดียวฮะนิดเดียวก็เอานี่ตรงนี้ลืมเลยฮะ นี่ได้แล้วครับเรียบร้อย คราวนี้ก็เก็บเกี่ยว เข้ามา stage ที่3ก็ ใส่ตัวเรียกฝนกันนะเอาเปอร์เซ็นต์เยอะๆยิ่งใกล้น้ำยิ่งจะเยอะฮะ อันนี้ 12% 2 9นี่-1อ่ะ ไม่ชอุ่มเท่าไหร่ฮะ เสียงฟ้ามาเลยอ๋อนี่ 15% ตรงนี้น่าจะเป็นเธอ จูน ตัวอุณหภูมิ บวก5บวก8บวก0ใส่ตรงนี้ฮะ ได้ฝนนะแล้วคราวนี้ไอ้พวกว่างๆเนี้ยก็จะเขียวแล้วฮะ ต้องสร้างยานอวกาศแล้วฮะ แล้วคราวนี้ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวฮะ ใส่อย่างนี้ อ๋อต้องมีโดรนก่อนต้องมีโดรน โดรนก็เรือโดรนฮะเป็นเรือโดรน เพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากร ก็ใส่ เพื่อให้เรือโหลดของอะ แล้วก็จะเริ่ม เก็บเกี่ยวแล้ว เรียบร้อย ตรงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้ว ตรงนี้ก็ ต้องรอเรือกลับไปก่อนนะต้องรอเรือกลับไปก่อน ตัวนี้ได้ ตอนนี้ไม่ได้ฮะต้องมี ตรงนี้ได้ โอเค อันนี้เรือเข้าไม่ได้ครับเราต้องเก็บเกี่ยวเองฮะตรงนี้ใส่เข้าไปเลยครับ มาฝั่งนี้บ้าง ตรงนี้เก็บเกี่ยวเอง แต่ดูเรือมันจะเก็บได้เยอะหรือเปล่า โอเคฮะเก็บได้เยอะอยู่ฮะอันนี้เก็บเอง เอาแค่นี้ฮะ ไม่หมดเอาใหม่ เดี๋ยวดูอันนี้มันเก็บได้เท่าไหร่ อ๋อ เดี๋ยวให้เรือเก็บให้หมดก่อนนะเพราะเรือมันถูกมาก อันนี้ผมต้องใส่อันนี้เข้าไป ใส่เขื่อนแล้วก็เก็บตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้เหมือนเป็นลิฟต์น้ำอะลิฟต์น้ำ เพื่อให้เรือไปเก็บข้างบนนี้ ส่วนนี้ต้องเก็บเองอะต้องเก็บเอง เก็บได้ 50% ละ ตรงนี้ได้ นิดเดียวก็เก็บละ ใกล้ฮะยานใกล้เสร็จแล้วครับ โอเค ตัวนี้ต้องเก็บเอง เก็บไปเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันเก็บเอง นี่ให้เรือมาเก็บ เริ่มมีกวางมีอะไรแล้วมีนกบิน ในป่าน่าจะมีอย่างอื่นอยู่เหมือนกันฮะ 80% โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเก็บเองครับ ไม่ใช่ เก็บไม่ได้เก็บรวบไปเลย โอเค 90% อ้าวเรือหาย เรือไม่มาเก็บละ ไม่รู้เรือหายไปไหนฮะเราต้องเก็บเองละ อ๋อเรืออยู่ตรงนี้ เรือลงมาไม่ได้ฮะ <laughs> เรือผมลงมาไม่ได้ ผมว่าอยู่เรือหายไปไหน คือต้องเก็บให้หมดฮะต้องเก็บให้หมดเดี๋ยวให้เรือมันเก็บตรงนี้ก่อน ผมว่าผมเก็บ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ เก็บตรงนี้ ตรงนี้ใกล้น้ำก็ ไม่ใช่ตรงนี้ เก็บสองอันนี้ปาบเขาให้ อ่ะรู้ละรู้ละ ให้ไปเก็บตรงนู้น ส่วนนี้ก็อันนี้เก็บตรงนี้ โอเค เก็บไกลๆ คือต้องเก็บให้หมดครับไม่ว่าเป็นลิฟต์ที่เราสร้างหรือว่าไอ้ตัวที่ เก็บเกี่ยวสิ่งปลูกสร้างของเราอะ ก็เพลินดีฮะสนุกดีสนุกมากเลยฮะ ภาพก็สวยด้วย ตรงนี้ผมต้องใส่ลิฟต์ ตรงนี้ แล้วก็เก็บ เอาตัวไกลก่อนฮะใกล้ๆเดี๋ยวค่อยเคลียร์ เก็บไม่ได้ ผมน่าจะได้สร้างลิฟต์ให้มันลงมาใหม่ โอเคได้สร้างลิฟต์จริงๆด้วย แล้วก็เก็บลิฟต์ อันสุดท้ายก็เก็บ น่าจะถึงนะ โอเคฮะเรียบร้อย น่าจะเต็มร้อยแล้ว โอเคเก็บลิฟต์ เรียบร้อยฮะ Waiting for drone ก็ลัน เรียบร้อยฮะ ก็ อารมณ์แบบว่าเรามาฟื้นฟูธรรมชาติฮะโดย ใช้ทรัพยากรที่เรามีฮะ พอฟื้นฟูเสร็จเราก็ต้องเก็บให้หมดฮะให้สิ่งปลูกสร้างเนี่ย ให้ธรรมชาติมันฟื้นฟู แม่เกือบลืมเก็บโดรนไปด้วย ไอเรือโดรน ไป Nothing Land Not Land Lex Smith โอเคครับผมก็กด continue อ๋อ นี่มันดาวอะไรเนี่ย อ๋อ เกาะที่เราไปกู้ ก็เขียวขึ้นมาหนึ่งเกาะแล้วฮะ โอเคครับสำหรับ TERRA NIL ก็ เกมแบบ โลกสวยจริงๆฮะเกมนี้สนุกมากๆฮะสนุกมากๆก็ลองโหลดมาเล่นได้ฮะโหลดแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น demo อยู่ฮะก็ให้ทดลองเล่นกันอยู่ ไม่แน่ใจว่าตอนที่ เปิดจริงเนี่ยจะเสียตังค์หรือว่าเล่นฟรีฮะดูแล้วน่าจะมีเสียตังค์นะผมว่านั้นน่าจะไม่เกิน 200-300 ในแพลตฟอร์มของ Steam ฮะก็ เป็นเกมที่ชิวๆดีฮะโอเคมากเลยครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีหนึ่งเกมเลยฮะ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยครับเดี๋ยวว่างๆจะหาเกมสนุกๆแบบนี้มาเล่นอีกฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ